จ๊ะเอ
สบายดี
สวัสดีลูกล่ะเออสบายดีพี่น้องดูสบายดีป้าลุงดูสบายดีป้าลุงเว้าดูไปแน่บ่ได้กินขนมนะช่ะอ่าพี่น้องเอ้ยเจ้าชื่อหยังเจ้าน่ะ
ชินุย
ชินุยเจ้าเป็นน้องไผฮะเอื้อยเจ้าชื่อหยัง
สิกอย
อ้ายเด้
ไอเออ
ไอ้อึ้ง <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องเอ้ย
พูดชื่อได้วะ
มื้อนี้ก็มาพบกับเตียงทองเนาะอ่าอยู่บ้านน้องอึ้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยป้าโต
หันใจมีใจนะ
โดยมากับอ่าทางเบาลี่มานำกันกับเบาลี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดี
อ่าโดยเอาอันน่ะทางบ่เตียงแก้วงกบมาให้ทางพ่อน้องอึ้งเนาะมาไว้เฮ็ดเฮือนแล้วแหละแกมาสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยมันเอามาหลายบ่ได้รถเฮามันบ่แม่นรถอ่าทรายบรรทุกปานใดเนาะอย่ามันเลื่อนไปอ่าตามกระจกแตกพี่น้องเอ้ยเอามาห้าอันเดี๋ยวเดี๋ยวนับเบิ่งก่อนว่ามันขาดเหลือเท่าใดจังเอาว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโตวันนี้ก็เอารถเบาลี่มามานำเบาลี่รถบ่เตียงเข้าศูนย์พี่น้องเอ้ยอ่าเข้าไปอ่าแปลงตับแปลงไตเล็กน้อยอ้าวมึงยังกันน่ะ
รถแล้ว
โอ้ยเนาะรถก็บ่ฮัดเบรกอันนี้ไอ้ายสร้างเฮ็ดแท้อันนี้โอ้สบายดีไอ้น้อยห่วยบ่ได้มาแต่หึงก็เสื้อแดงเฮานี่ยังบ่ปะอยู่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าของแท้ของแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาบัดนี้งามอ่องต้องปอโธ่ได้การแบบนี้คัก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 พี่น้องเอ้ยอ่าโอ้โธ่อืมปลูกไม้บ่ไอ้น้อย
แม่น
อื
หมกม่วงบ่เสียงนั่นแหละ
ม โดย
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยอ่ะขออนุญาตหนีบไม้
โดย
นั่นนี่ฮะอ่ากบม่วงนั่นได้ปีหน้าปีฮื้อนี่ได้กินได้นี่เนาะ
แม่น โดยได้กินแล้วปีหน้าปีฮื้อนี่
อ่า
กระทางออกไปแล้วก็ปลูกม่วงใส่โดย
แล้วก็เอาแค่มานอนดูพื้นมันเนาะเย็นจ้วยจ้วยพี่น้องเอ้ย
โดย แม่นถ้ามันใหญ่
มันใหญ่นี่ อ
ใบมันก็คะแนนว่ามันยาวมันหยังเขาก็ซิดออกซิดออกสินะ
อื ม
โดยก็ให้แบะกิน
โดย โดยโดยโดย
โดย
อ่าตัวอัน
โดย
เงียบเสียบใส่มื้อนี้บ่มีไผมาบ่
มีลุงเฮิมกับบุบุญ
อื
เพิ่นเข้ามาแล้วก็เพิ่นออกไปแล้ว
ม สร้างเพิ่นนี่
โดย
แนวใดโจ๊ะๆไว้ก่อนบ่หรือแนวใด
อีกสองมื้อสามมื้อเพิ่นจังสิเข้ามาเพิ่นว่าเพิ่นค้าเฮ็ดนาสิ้นะบ่เตียง
โอ อ้อๆเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โดย โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย
โดย
มาก่อบ่บัดนี้หั่นน่ะ
โดยเพิ่นว่า
เอ อ
ก่อสมมุติว่าเฮ็ดห้องสองห้องเพิ่นว่าเฮาก็ว่าแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดให้
อื ม อืมๆๆเพิ่นเอ่อเพิ่นว่าแนวใดก็แนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังดอก
โดย โดย แม่น
ถ้ามีเงินมีคำต่อไปอนาคตก็จั่งจั่งว่ากันเนาะ
โดย โดย แม่นจังต่อจังเติมออก
อ่า
เพิ่นเฮ็ดแนวใดก็แล้วแต่เพิ่นทางผู้ใหญ่เพิ่น
โดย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 
สินะ
โอ้เจ้าเจ้า
เฮาก็ บ่ได้ว่าจั่งใดหั้นนะ
อ่า
โดย
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยพอดีเจ้านับนับเบิ่งแล้วบ่ไปขึ้นเบิ่งจักหน่อยไอ้น้อยอันน่ะประตูโรงเยี่ยมน่ะมันมันใช้เท่าใด
โดย
เพราะมื้อนี้เราซื้อซื้อมาให้จำนวนหนึ่งซื้อวงกบมาไว้เทื่อเพิ่นมาก่อน่ะ อ่าสิได้ให้เพิ่นตั้งเลยนะ
โดย
อ่า
เฮาก็
สสรุปแล้วเอาเอาเอาช่องห้องนี้อ้ายเอาเอาตัวใดตัวใดนี่
<laughs> แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดให้นั่นแหละ
แล้วแล้วแล้วแต่ผู้ให้ผู้ใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดให้บ่
โดย
อื
ก็
ม
บ่จักสิว่าแนวใด
แต่ว่าเอาสองห้องเนาะ
นะ โดย
เออโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็พอให้เด็กน้อยเพิ่นนอนอยู่สินะ
อืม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 
โดย
อ่าเดี๋ยวบ่เตียงไล่เบิ่งคร่าวๆก่อนก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยมันสิมีแน่ๆอยู่แล้วหนึ่งสอง
โดย โดย
สาม ตัวนั้นก็บ่ใส่ตัวนี้เฮือนไผ
โดย
สามสี่ห้าหก เจ็ด ประมาณนี้ อืมเจ็ดแปดพี่แหละทางนอกพี่
โดย
เออประมาณเจ็ดประมาณแปดวง
โดย
อืมสิบหกบาท
โดย
พี่น้องเอ้ยอืมโอเค แต่ว่าอีกสองสามมื้อเนาะเพิ่นสิมาเนาะ
โดย
เออ
ว่าอีกจักสองสามมื้อเพิ่น ทางน่ะสาวบุญเพิ่นเข้ามาแจ้ง
อ
เพิ่นว่าสองสามมื้อเด้อช่างสิมาเพิ่นแล้วให้แล้วนาสองธง
ืม อืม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 
เพิ่นว่า โดยเออค่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮาก็ว่าเข้าใจอยู่ยามนี้มันก็เป็นยามนา
สร้างก็สร้างสร้าง
โดย
ชาวไร่ชาวนาเนาะปกติแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
อ่าหากก็โอเคได้แหละเพิ่นมุงให้ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าอย่างน้อยก็มี
โดย ดีใจแล้วส่ำนี้ก็
มีหม้องหลบ
โดยแม่น
น่ะนะหน่อยหนึ่งแหละลางเทื่อ
โดย
เว้าถึงหาพายุพาหยังมาพี่น้องเอ้ยมันบ่มีหม้องซนหม้องเซาเรามามา
โดย โดยก็มาขัง
มามันนี่ก็แม่น
เอาพอแพ้มาขังนี่ก็อยู่นี่ก็ได้สินะโดย
แม่น อืมพี่น้องเอ้ยจักมื้อก็เพิ่นมาใช้นี่
มื้อเดียว
มื้อเดียวเลย
แม่น
อ๋อโต
มามื้อเดียว
พี่น้องเอ้ยโพดโพ
ใส่มื้อเดียวแล้วก็แล้วเลย
โอ้ยเนาะอ่ะแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ยขออนุญาตนะครับโทรศัพท์ก่อน
โดย พากันมาตอกปุ๊บปั๊บปั๊บ
อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ไอ้น้อยมื้อนี้
กินแล้วกินข้าวเช้า
อืม
เพิ่นไปขายไก่แล้วเพิ่นซื้อเอ็นมา
อื
โดยแล้วก็เฮ็ดแจ่วเพี้ยกิน
ม เลย
กินเอ็น
ยังขาย
แม่น
ทุกมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะ
คือเก่า แม่น
อ้าโต้พี่น้องเอ้ยอาชีพ
โดย ก็ยังไปหาเป็ดหาไก่มาขาย
อืมๆๆเบ้เฮาได้ไปใช้เบิดแหละ
คือเก่า แบ่น้องก้อยไปเลี้ยงกับน้องอึ่ง
อื ม
โดยเพิ่นไปเลี้ยงแล้วเทื่อหนึ่งเลยคือสิฝนตกสิครึ้มๆแล้วให้
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นไล่ออกไปอีกย้านว่าฝนตกแล้วมันสิกินบ่อิ่ม
อื ม โดยโดย
มันสิโซเจ็บท้องเจ็บไส้สินะ
อ้าพี่น้องเอ้ยโอ้เสียงดังกริ๊งกริ๊งอยู่แม่นนะเนาะ
โดย แม่นแม่นแล้ว
อาๆๆๆอ่าไปใช้มีความคืบหน้าจั่งใดแหน่
เพิ่นเลี้ยงแบะ โดย โดย
สวนผักสวนหญ้าเฮาไอ้น้อยไปอ่าจะ
สวนก็
ขอเบิ่งหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
กำลัง อันนั้น
อา
กำลังใหญ่
บ่
โดย
โอ้อึ๊บ
มีแต่ว่า สิแรงๆก็สิทางอันนี้แล้วจักหน่อยไปตัดข้างมาซักใส่อีก
อืม โดยโดย
เพิ่นก็
โอ
โดย้ กำลังซักลากซักข้าง
โดย
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยปลูกยามนี้ก็
โดย
ก็ได้เนาะ
ได้คันเฮาเฮ็ด้
โอ
โพนขึ้นสินะ
อืมๆ
โดยคันว่ายามนั้นเฮาก็เฮ็ดขุดคุ้มลง
อ
โดืยเฮาก็บ่เฮ็ดโนนแบบนี้
มพี่น้องเอ้ย คักๆๆๆ
เอาแมงไม้ก็บ่อยู่สีดปุ๋ยโพลีดอนยังบ่อยู่อยู่แมงไม้นี่
ป๊า
พิลึกอีหลี
อืม
เฮาสีด
อันตรายแต่ตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นเคมีเฮาสีดเคมีก็ยังมากินอยู่เนี่ย
อืม โอ้ระวังแต่พวกแมงไม้แมงตอก
โดย แม่นขึ้นเบิดแล้ว
มันมันนี่ก็เกิดอยู่นี่เนาะ
โดยเกิดอยู่ก็ได้แนวอยู่
โอ้
สินะบ่เตียงขึ้นมือนางหมดแล้วนี่เด้บ่เตียง
พอพอได้นุ่งได้เหนียวอยู่ ฮะ
ขึ้นมือนางหมดแล้วนี่
โอ
มีแต่ว่าซักลักบัดนี้
้ โดย
ถ้าเพิ่นกอดขึ้นอย่างเดียวว้า
โดย
วกินเฉยน่ะ
<laughs>
เฮาสีดปุ๋ยเดี๋ยวนี้กินเฉย
อืม
บ่มีตายอีก
บ่ได้ย้านจักดี้เนาะ
แม่น
โพดโพ ป๊าพี่น้องเอ้ย
แรงสิสีดอีกบ่
อืมๆๆ
นี่กำลัง
อื
จ่อดอก
มคักๆๆๆกำลังคักพี่น้องเอ้ย
มันกำลังขึ้นอยู่ โดย
ได้การได้การ เออนี่แต่ว่าแมงอันนี้เนาะแมงเต่าทองนี่
มันระบัดนำมื้อนี้แหละเฮาแม่น
หลายดีป๊าด
นี่ก็ตำหลังแม่นทั่ว
น้ำมักถั่วน่ะบ่ มักถั่วมันก็กินอยู่บ่อ้าย
กินแต่เฮาสีดปุ๋ยได้
อืม
เฮาสีดปุ๋ยเลยคือว่าวเลย
คึกอยู่ดี
โดย
คันมันใหญ่แล้วใครอยู่
แม่น
มันก็กินบ่ปานใด
นี่เด้
ตอนยังน้อยนี่มัน
มีแต่ถ้าเพิ่นขึ้นเครืออีกจักหน่อย
อืม
เครือกอดแล้วเฮาก็จั่งซักข้าง
คู
โดย
คูมันก็เฮ็ดโค้งคักอีหลีเนาะ
โค้งนำ <laughs> หมกโม่เว้ายาวเลย <laughs> หมกโม่เว้ายาวไปปลูกใส่หั่นเลย
ฮะ อ๋อ
เอาโค้งเลย
ใช่เกาะ นี่บ่
<laughs>
โอ้ย
เลยเฮ็ดเป็นโค้งเลยบาดนี้
เนาะ
โดย
อันนี้
โดย
จ้างก็บ่ได้กินอันนี้น่ะ
ได้กินอยู่
ฮะ
ได้กินอยู่แมงไม้
นั่นแหละแมงแมงไม้มันสิฮีดก่อนนี่แหละนี่
กินใบเพิ่น โดย
อา
เฮาสีดปุ๋ยอยู่วานนี่ก็
อืมพี่น้องเอ้ย
หิวกุ้มกุ้มกุ้มอยู่ก็กินกุ๊บ โอ้
บ่ได้ย้าน
ว่ะ ถึงแต่กระแตนนำแต่กระแตนก็หลายแต่ในบ่อนแป้นนี่
อยู่ในป่าในดอนไปแฮ่งเนาะโอ้
บ่มี หาเยื่องก็บ่เห็น ว่าสิเอามาขัวกินกัน
อือๆๆๆ
<laughs> โดย
มาเยี่ยงกันในนี่แหละ
โดยโอ้ยบ่กล้ากินแล้ว <laughs> ฉีดปุ๋ย <laughs> อันนี้น้องหมูนี่
ที่พูดก็กินเฉยบ่
บ่กล้าแล้ว
บ่บ่ตั๊กแตนหั่นนะ
แม่นแต่กระแตนกินเฉย
บ่ได้ย้านเนาะ
นี่ก็เฮาปลูก
อืม
เครือลายใช้นี่ก็มักกันแตงลายนี่เดี๋ยวนี้ ในคูมันนี่ก็
อืม โดยโดยโดย
แตงจริงเฮานี่แหละนี่
พี่น้องเอ้ย
พอได้กินคันว่ามันลามเครือให้ก็ ยังแต่สามคู่หั่นบ่ได้ปลูก
โดย อืม
เออก็สิมัดอยู่แต่ว่าถ้าปุ๋ยจืดก่อนอันนี้เพิ่นว่าแมงไม้กินเฉย นี่น่ะ
อันนี้ผักอันนี้เนาะ
โดย
ปลาผักบัวผักหอม
ผักก็ได้กินแล้ว โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย
ของเฮาบ่มี
อืม ผักอีชังอันนี้น่ะเอ้ยอันอ้าย
ผักปัง
ปัง
โดย
กินแบบไหนนี่
ผักกันนี้
โดย
ลวกก็ได้ คนหมักขั่วหมักอัน้นั้นก็ได้
โอ
เวียดเพิ่นหมักขั่วหมักกันนะ
ใช่ กินกับบ่ผักกินกับบ่
กินกับลาบกับหยังก็ได้เฮาลวกแล้วเฮามากิน
อื ม ลวกจำจงจำแจ่วคือผักอันนั้นก็ได้เนาะ
แม่น ได้เบิดโดย
อือๆๆๆ
คันเฮาเด็ดเท่าใดแห้งแตกคันเฮาเด็ดเท่าใดแห้งแตก้ยอดไปเรื่อย
โอ
นี่นะ
คักๆๆๆๆเอามาแต่ไสนะพันธุ์มันน่ะ
คอน้ำเพิ่นหาดนอก
อื มได้การพี่น้องแบบนี้
โดย
คือคือมีเบิดทุกอย่างบัดนี้
โดย
อืม
ผักบัวก็พอได้กินแหละ
โดยโดย
เพิ่นซื้อใบ ซื้อตัวเป็นใบมาใส่
อืมมาบุงไว้นี่เนาะ
โดยแม่น
ผักหยังซั่นน้อยๆนี่
ผักกาดซ้อม
อื ม
หักกันนะมักแท้ๆได้
ผักกาดซ้อมก็ซ้อมไปดีนี่เนาะ
โดย
ซ้อมเบิ่ง
แมงมัดเถอะ
อืม ซ้อมเบิ่งยามใดสิใหญ่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> โดยว้าพี่ สบายดีเด้อทางนี้เอ้ยโดย
มันยังกระแดดอยู่
โดยโดย
ไปวานห้องป้อมอีกน้ำหนึ่ง
<laughs> เอ อ <laughs>
วงนั่งตู้ห้องวะ
โอ้พี่น้องเอ้ยผู้บ่เตียงมายามใดก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาตลอดเนาะไปไปไปเอาเอาวงกบไปไว้ปะพี่น้องเอ้ยบ่เตียงซื้อวงกบมาไว้
โดย โดย โอ้ยให้เพิ่นตกแน่จังว่ามีน้ำ
อืม เนาะ
มีอันนั้นแน่ข้างในคูแน่นี่
โอ้ ย
หยุดฝนตกแล้วก็บ่มีน้ำแล้วได้บ่เตียงเอ้ย
น้ำนี่ ยังบ่ได้บ่สรุปบ่ได้เลยบ่
บ่ได้ได้บ่เตียงเอ้ย้
โอ พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่หดนี่ก็เบิดพันหนึ่งแหละ กันหดทั่วเบิดนี่
อืม
สินะมันบ่ได้
เต็มถังนี่ประมาณจักชั่วโมงได้
สามสี่ห้าเทื่อเปิดพุ่นแหละ
อื ม
จังสิได้
น้ำหายากพี่น้องเอ้ยเนาะโอ
โดย โดย้ สามสี่เทื่อเปิด
เอาเอาเดี๋ยวพังเบิ่งได้เงินได้คำก่อนเดี๋ยว
โดย โดย
พอได้นั่นน่ะพอได้ค่าน้ำมันสิให้เพิ่นมาเจาะเบิ่งหม้องใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่า
สามสี่เทื่อเปิดจังได้สินะ
อ่าเอาไปพุ่นเลยบ่บ่ดิเอาไป
เลย โดย
ไปพุ่นก็ได้เออ
รถบ่ เอาไปรถก็ได้ปะ
เออยันว่าหามไปไกลบ่ไหวเด้
โดย โดย
พี่น้องเอ้ย
อย่าเด้อเตะอันนั้นเด้อลูกเด้อ
อ่าพี่น้องเอ้ย พี่ มานำเบาลีมื้อนี้สองคน
โดย
เพราะว่ารถบ่เตียงเข้าศูนย์พี่น้องเอ้ย อ่ามีปัญหาเล็กน้อยเนาะ อ่า น้องหนุ่ยมาหามเด้อน้องหนุ่ยเด้อ
โอ้ย
อ่า โอ้สองไอ้น้องเพิ่นป้าจักโตแล้วสรุปเด้อแบ่อ้าย
แบะสิบไปก็โต
อืม
แบะน่ะพวมใหญ่
ได้ได้พี่น้องเอ้ย
เลย
อ่า มาบัดนี้ เนาะ
โอ้
เอาลี่หามก็ได้เด้อ
โต
บ่ อ่าแล้วแต่
หามบ่
งามอีหลีอันนี้
ลดน้ำหนักก่อนเนาะนิดหน่อยเนาะ
อยากลดน้ำหนักบ่
โดย
ลดพุงก่อน
เอ อ
พุงจักหน่อยก่อนแม่นเบิดบ่
อันบ่แม่นแต่ตัวนี้ ตัวนี้สิเอาไปให้น้องใส่ใหม่
โดย
เพราะว่าตัวนี้ยังบ่ง่าย
โดยแม่น
<laughs> ให้ตั้งไว้ก่อนแต่มันแล้ว
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อมันยังแล้วเพิ่นจึงเอามาใส่นำหลังก็ได้
โดย
ฮบ
เออเอาไหมเอาเรียกละ
บ่ให้ลูก
เด้อล่ะเด้อ
เอา เออ
บ้านพวกเอี่ยม
ไปตรงไหนเจ้า
โดย ได้ให้บอลเขาไก่ไม้อันนี้ก็ได้
เนาะ
ปะไปโลดไม้บ่เป็นหยังดอกอืมบ่คือปูนดอก
เด้อ
เด้อ
ตากฝนจักหน่อยแฮ่งดีมอดจั่งบ่กิน
<laughs>
นี่เนาะ
เออพี่น้องเอ้ย
เด้อล่ะเด้อ
ตากฝนก็เบิดแล้วแหละ ก็บ่ดอกไว้ดอกเลย
อ่า
มันอยากกันนั่นแหละ ไม่จิก
อ่ะ
อ่ะมา
เอาเด้อเอาอันนั้นก่อน เยี่ยงสินะ
อืม
บิดหน้าบิดหลังสร้างเพิ่นก็ ปั๊บอยู่หั่นแหละจับบ่เที่ยงจักเทื่อ
อยู่ได้ วงเท่าไหร่
สามแสน
อืม
ว้าโต
สามแสนกีบ
สองวงก็เก้าแสนเลย
ไม่
โดย
ไม่มันเนื้อ
กระเดียกระเดาะ
เอาตัวพอตัวตัวไม่ดีเด้ตัวแสนปลายก็มีอยู่
เลย
บ่ได้ซื้อตอนนั้นคือบ่ได้
เออมันจะมีไม้ตัวออกขาวๆหั่นเด้
อืม คนละเกรดเนาะ
อ่าแต่แต่ไม้ขาวๆน่ะมัน มันก็
บ่ได้หามเบิ่งเด้อคนละแบบบ่เนาะหมุนมาทีเดียวเนาะ
ไป
คือไปว่า เดี๋ยว ตาย คือ คือบ่คือกันจังว่ะนั่นแหละเด้อ
เออ
ใส่ทางใดก็ได้
เด้อ โอ
โอ้ย้
เลย
เอา
ฝนมาแหละ
ตกแรงมุ้ย
โดย
เอ้ยอาบน้ำฝนละเจ้า
ฮึบ
แข่งผลอาบน้ำ
เด้อเด้อ
อืม บริมาช่วยมั้ยพี่น้อง
โดย
อ่า
ขอบมกขอบใจหลายๆทางบ่เตียงบ่ลี ซื้อวงกบมาให้ โดย นึกคุยงานจะดีเพิ่นโดย
มีหน่อยโพดหน่อย
โดย
<laughs> มีหลายก็นี่อยู่
โดย
โอ้ยอ่ะตัวนี้พันนักอันนี้
มันตื่นบ่ หามไปลายลายอันนั้นนักเข้านักเข้าแล้วมัน
เฮ้
น้อยหน่อย
บ่แต่งามคักกะลีวงกบเพิ่น
โดย
เด้อ
มีแต่ใจไม้สินะ
ก็ตามราคามันหั่นแหละ
ฮึบ
ตัวขาวๆน่ะงามอยู่แต่ว่ามันเป็นอัน
อ่า มันบ่ทน
มันเป็นหมอก
แม่น
โดย
ฮะ
โดย อ่ะมานี่มามาพี่น้องเอ้ยเบิ่งช่วงสิบ่ไหวบ่ได้เลย
โดย
เทบ่ดีเทเทท้ายเทท้ายบ่เตียงเทท้ายดอกพี่น้องอาจจะท้ายดอกเพราะ
โดย
เอ้ยเนาะ โอ้ย เบาๆนึงก็คิดคือนักหน่อยหน่อยเนาะ
โดย
โอ้ย อึ๊บ
หลายวงบ่
ฮะ
หลายวงบ่
หลายอยู่มันเบิดแต่กระทั่งวงใหญ่วงหยังพุ่นละ
บ่อันน่ะนะ
อัน อันนักนี่บ่โอ้
บ่ลี่หามนะ โดย
มัน
สี่วง
เด็กเด็กเล็กก็เบาอยู่ติ
โดย โดย
อ่า
บ่โดนๆไปแล้วก็นักสิแหละ
โดยโอเคพี่น้องเอ้ย
โดย
ห้าอัน
ห้า
โดย
ห้า
ห้าบาน
ห้าบาน
โดย
ห้าวง
ห้าวงสิบบาน
สิบบาน
โดย
เดี๋ยวสิไล่เบิ่งก่อนเดี๋ยวคำนวณเดี๋ยวน่าจะ
โดย
บ่เตียงไว้ประมาณเจ็ดแปดวงนี่แหละ
โดย
เขียนมาใหม่
เดี๋ยวเอามาใหม่
โดย
ยังบงยังบานอีกพี่น้องเอ้ย
ก็ขอบมกขอบใจทางเบา เตียง
โดยโดย
โดยแล้วก็เบาลี
โดยเจ้า
โดย
อันนี้ก็เป็นเงินผู้ใหญ่เพิ่นแต่ว่าหากทันได้เบิดเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโดย โดย
ยังสิแก้มาอีกอยู่มันเอามาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เป็นเงินผู้ใหญ่สามท่าน
โดย
เพิ่นบ่ให้ออกออกชื่อออกเสียง
โดย
เพิ่นให้บอกแต่ว่าผู้ใหญ่สามท่านอยู่ทาง
โดย
อ่าแคลิฟอร์เนีย
โดย
โดยทาง
แคลิฟอร์เนีย
โดย
โดย
ผมไอ้นั่นลองว่ามึงด้วยฮะ
เอา
แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนีย โดย โดย ก็ขอมก
มันเว้ายากหน่อยหน่อยเนาะ
โดย โดยแม่น
แคลิฟอร์เนีย
เออพี่น้องเอ้ยเอาว่าอยู่ต่างประเทศก็ได้ไอ้นั่นเลยเนาะ
โดย โดยขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีสามทานเพิ่น
อ่า
ทาง
ซื้อวงกบมาให้
โดย
ให้ได้ใส่บ้านใส่เฮือนใส่ซองก็ขอบมกขอบใจหลายๆ ทางต่างประเทศโดย
รัฐแคลิฟอร์เนีย
ขอให้
แคลิฟอร์เนีย
โดยแคลิฟอร์เนียขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อโดยบ่เตียงคือการให้ร่ำๆรวยๆขึ้นกว่าเก่า
แคลิฟอร์เนีย โดย
คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นให้สมดังปรารถนาเด้อโดยสาธุ
สาธุพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนในครอบในครัวก็
โด ยโดย
แล้วก็ทีมงานสายบุญเบิดสุขุสุคนเบาลีคือการเบิดสุขุสุคนเด้อเบาลีเด้อโดยสาธุ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าเอาพี่น้องเอ้ย
โดยขอบมกขอบใจบ่เตียง
โดยโดนโดนกะ
โดย โดย
ได้มาหาเทื่อบ่เตียงกะเพราะว่าหลายหม่องหลายบ่อนไปอีหลีพี่น้องเอ้ย
โดย โดยดีใจบ่เตียงเข้ามา
คือพี่น้องเห็นนี่แหละ ว่า
โดยดีใจแฮง
โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อใดก็มื้อนั้นมื้อนั้นก็มื้อนี้มื้อนี้ก็มื้อนั้นเดี๋ยวโดด
โดย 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 บางเทื่อก็บ่ลีเข้ามาสิเห็นบ่ลีมาตลอดกับบ่เตียงก็
โดยแม่นแม่นเพราะว่าส่วน
ติดเวียกติดงานอยู่ทางอื่นสินะ
ส่วนหลายบอลี่นี่สิอยู่อยู่แถวน้ำหมู่ใกล้แต่บ่เตียงนี่สิขึ้นเหนือ
โดย โดย โดยแม่น
ตลอด อ่าพี่น้องเอ้ยขึ้นเฮ็ดเฮือนอยู่ทั้งเซโปนก็สามหลังตอนนี้ก็
โดย โดย โดย
เนาะยังค้างยังคาอยู่ก็
โดย
อ่าเล่นขึ้นไปนอนสองคืนสามคืนพุ่นแหละแต่ละเทื่อก็พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
วันนี้ก็เลยซื้อมาไว้ให้
โดย
อ่าอ้ายเพิ่นก่อน
โดย
จำนวนหนึงเดี๋ยวมื้อหน้าก็เอามาอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจังเทื่อเวลาสร้างเพิ่นมาเฮ็ดแล้วเพิ่นก่อแป๊บเดียวได้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เทคานนี่ก็ตั้งโลดแล้วนี่เนาะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโลดไวสินะ
อ่า แม่นแม่นแม่น
มีระบบค่าสร้างค่าแซงกะ
โดย
อ่าค่าสร้างนี่ยัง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 ขาดอยู่พี่น้องยังมีจำนวนหนึ่งน้ำน้ำน้ำป้าบุญ
คือว่า โดย โดย โดย
น้ำสาบุญบรรณาแหละแต่ว่ามันยังบ่พอพี่น้องนี่เนาะ
โดย โดย
อ่าก็สิพยายามช่วยกันผู้เล็กผู้น้อยนั่นแหละก็สิให้มันแล้วให้ทั้งอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ให้มันแล้วให้มันจบไปเป็น
โดย โดย โดย
หม่องเป็นบ่อนไปแล้วก็
โดย
แล้วเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเฮาก็โอเคบัดนี้เฮาก็
โดย
อ่าให้อ้ายเพิ่นดำรงชีวิตนี่แหละหาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวต่อไปเนาะ
โดย โดย
อ่ามันจังบ่ได้คาราคาซังพี่น้องเอ้ยนี่มันสิพอกระเทินก็ช่วยซุมกันใช้หั้นแหละเนาะ
โดย โดย โดยก็ขอบมกขอบใจเบิดสุขุสุคนแล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทาง
อ่าก็สิพยายามอ้ายเอ้ยเนาะพยายามเฮ็ดให้มันแล้ว อืม
เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนฝากติดตามบ่เตียงนี่เด้อ
โดย นี่ฝากช่องให้บ่เตียงอีกเด้อพี่น้องเอ้ยตลอดตลอด
โดย บ่เตียง channel โดยขอบมกขอบใจหลายๆ
โอ้ยขอบใจหลายๆบ่น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าฝากช่องให้บ่เตียงตลอด
โดย โดย โดย
อ่าไปซะบัดนี้อันอ่ามีแต่บ่เตียงก็สิไปเฝ้ามาเฝ้าสิเอาอันนี้ไปให้น้องใส่ไหมแล้วก็เอาแนวกินมาให้น้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอืมอึ๊บ
โดย โดย โดย
มานี่ขนมไปฝากทั้งอัน
โดย
เด็กน้อยเนาะเพิ่นไปเลี้ยงแบ้กับนี่ลาบชิ้นสองถุง
โดยขอบมกขอบใจเด้อบ่เตียงเอ้ยโดยซื้อของอยู่ของกินมาฝากตลอด
อ่าไอ้น้อยเอ้ย โดยโดย
เบาลีคือกัน
โดย
โดยคันบ่เตียงบ่มากับเบาลีมาแทน
โดยแม่นแม่นแม่น
อยู่ตลอด ซื้อขนมซื้อของอยู่ของกินเข้ามาบ่มีมามือเปล่าจักเทื่อ
เออ <laughs>
ผู้ใดมามือเปล่าก็ขอบมกขอบใจหลายๆที่มาเยี่ยมมายามเบิดสุขุสุคนโดย
โด ย โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อบ่เตียงเอ้ยบ่ลีเอ้ยโดยขอบมกขอบใจหลายๆ
โดย อ่า
โดยคันบ่มีซุมเจ้าก็คือสิบ่มีมื้อนี้ก็บ่มีลุงเหิมบ่มีบ่บุญ
ไป โดยโดย
โดย ขอบมกขอบใจเบิดสุขุสุคน
อ่า โดย
โดย
ก็เอาใจช่วยแล้วก็เบิ่งแยงช่วยกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าเฮ็ดให้เราให้มันแล้วเนาะเพราะว่าอ่าตอนนี้ก็กำลังแต่ละคนก็ถามไถ่กันอยู่ทีมงานกับผู้
โดย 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 โดย
มี หน่อยซอยหน่อยมีลายซอยลายซุ่มซอยกันใส่พี่น้องเอ้ย กับสร้างเพิ่นก็คือว่าในสร้างชาวไร่ชาวนาเนาะอ่าเพิ่นก็แบ่งไปเฮ็ดนานำแน่พี่น้องเอ้ยก็ช่วงดำนาแล้วกำลังกึบเลยตอนนี้
โดย คานะ โดย โดยแม่น
อ่าก็บ่ติเพิ่นบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็อ่าช่วงใดเพิ่นพอว่างเพิ่นก็ญาติเวลามาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย โดย
ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
<sighs> ไปสนะกลับป้าได้หน่อยเด้อบัดนี้เด้อ้
โอ ยสบายดีอยู่ดีมีแฮงหลายๆโดยขอบมกขอบใจเด้อ
โดยโดยมีไป เจ้า อ่าโดยโดยมื้อหน้าเดี๋ยวสิแก้ยังชวนที่เหลืออีกมาเพิ่มเติมมาไว้ให้พี่น้องนี่เนาะ
โดย โดย โดย
อ่าช่างเพิ่นมาเฮ็ดเดี๋ยวจะได้ปุบปับปุบปับจวดเลยพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ไปเดินทางกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้กลับดอกสิไปต่อ
โดย ใจเด้อบ่เตียงเอ้ย
โดยโดยไอ้น้อยก็สิได้
โดย อยู่ดีมีแฮง
ไปพุ่นแหละทางเอื้อยเพิ่นก็หาบยงยิงยงยิงอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
หดผักหดหญ้าแล้วบัดนี้
เพิ่นหดผัก แล้วเพิ่นก็ไปหาไก่ เฮาก็หดเครื่องเฮา
อืม
ก็ปลูก
บ่
ทางนำหมู่นี่แหละ
แยกเครื่องไปเครื่องมันบ่
เพิ่นปลูกผัก <laughs> เฮาปลูกหมากไม้
เออ
มาเลยโคกโคกมาละ
โดย
อ่ามาแล้วผู้พี่น้องเอ้ยไปชนะไอ้น้อยโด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 ย
แม่น โดย โด ย
จักเทื่อแล้วนี่ไหวกันนี่
อ่าอยู่ดีมีแฮงแต่มันโดนๆมาเทื่อก็ไหวดูนี่เนาะ
อยู่ดีมีแฮง โดยแม่น
อ่าพี่น้องเอ้ย
ดีใจบ่เตียงมาบ่ลีก็
บ่ดีใจบ่
มา โดยเข้ามาก็บ่เตียงกับบ่ลีก็บ่เคยมามือเปล่าจักเทื่อ
โดยโดยโดย
โดย ก็มีแต่ผู้บักหลายให้แต่ละเทื่อก็
อืมบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย จักสิว่าแนวใดของฝากของต้อนเฮาก็บ่มีให้
ของฝาก โอ้ยบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง
เฮาก็เกรงอกเกรงใจอยู่ โดย
เออพุ่นแหละบัดมักแตงมักเต้าใหญ่พุ่นแหละเนาะ
โดย
อ่าจังปิด
โดย
ตำจังว่ากันพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่
โดย
เฮาก็
โดย
พอได้อยู่ได้กินอยู่มีหยังหน่อไม้หน่อตอกไปหั่นไปนี่ก็ผู้นั้นผู้นี้เอาให้ก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
ไปซั่นพี่น้องเอ้ยกลับก่อนโดยโดยอ้ายโดยโดย
อยู่ดีมีแฮงเดินทางปลอดภัยเด้อโดยสบายดี
อ่า โดย ไปพี่น้องเอ้ย
ว้า
ผู้มาแล้วเด้
ว มาแล้ว
โอ้ไปบ่ดิย่อย่อนี่ขึ้นเลย
ย่อได้บ่
อืมย่อย่อได้ เด้อเด้อเด้อหนึ่งสองโอเคไปโลดบัด อืม
อืม
ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางอ่ากลับก่อนบัดนี้เนาะ ต้องขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศอยู่ทางรัฐแคลิฟอร์เนียพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสหรัฐอเมริกาพุ่นแหละเนาะแต่ว่าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเพิ่นบอกว่าให้บอกแต่ซ้ำนี้บ่ให้บอกชื่อบอกเสียงพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงพี่น้องเอ้ยเพิ่นซอยมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าสาธุนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบนมึงมาก็ขอให้ได้แก้วมานิโชตโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดเนาะขี้เกียจจังไรก็อย่าให้มาใกล้เพิ่นเด้อเนาะสาธุบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยัง ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะ อ่ะก็ยังอีกอยู่พี่น้องเอ้ยยังยังพวกบานยังพวกวงกบวงกบก็ยังอีกหลายอยู่เดี๋ยวบ่เตียงสิซื้อมาให้เพิ่นอันนี้ก็เอามาจำนวนเบื้องต้นเซิบๆไปก่อนพี่น้องนี่เนาะ อ่าเพราะว่ามัน เอามาหลายบ่ได้รถเฮาก็สิๆแหละเอามารถเบาลีเพราะพี่น้องเอ้ยยัน มันถึกเว้นถึกกระจกรถเพิ่นนี่ก็เพราะว่านั้น แล้วบ่าวกลับป้าเด้อน้องนุ้ยเด้อ สบายดีอีกล่ะกลับป้าก่อนเด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อ เด้อ เอ้ยสบายดีป้าลุงว่าสิ โดยพี่น้องเอ้ย อ่าไปพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายบัดจะคู่ทุกคน